เราอยู่ที่บางซ่อนกันนะครับ มารอขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ล่าช้าสองร้อยนาที ตอนนี้มีสายสีแดงเข้ามาก่อนนะฮะ ฝนตกด้วยวันนี้โอ้โหไปแล้ว ขบวนหนึ่งเจ็ดศูนย์ตอนนี้อยู่ที่บางบำรุนะครับ ตอนนี้ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบสามนาที ทางโน้นเป็นรถไฟฟ้าสายสีม่วง เดี๋ยวเรารอหนึ่งเจ็ดศูนย์นะฮะกำลังจะออกจากบางบำรุมา วิ่งแป๊บเดียวถึงนี่นะครับสองร้อยนาที หนึ่งร้อยแปดสิบนาทีนี่ก็สามชั่วโมงนะฮะ ถ้าสองร้อยก็ สามชั่วโมงกับอีกยี่สิบนาทีครับรถล่าช้า เสียเวลามากพี่น้องทางใต้นั้นนั่งมาโอ้โหเสียเวลาสามชั่วโมงกว่าเลย ที่นี่บางซ่อน ตอนนี้ช่วงโค้งบางซ่อนนั้นรถไฟฟ้าสายสีแดงออกไปแล้วนะ เราจะมองเห็นรถหนึ่งเจ็ดศูนย์จากตรงนี้ วันนี้ก็เป็นวันอาทิตย์ที่ สามสิบกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับเป็นวันหยุดยาวหกวัน หลายคนนั้นออกไปท่องเที่ยวกันก็ขอให้เดินทางปลอดภัยแล้วก็ท่องเที่ยวอย่างสนุกมีความสุข แล้วก็กลับมาทำงานตามที่ของใครของมันนะฮะ ส่วนตอนนี้ก็ ข่าวคนเต็มคนแน่นรถไม่พอนะหลังจากช่วงเทศกาลนั้นไม่ได้มีการรองรับอะไรไว้ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งฮะอาจจะทำให้รถเสียเวลาด้วยทางสายใต้ มาแล้วนะครับได้รถจาก จี อี เอ ทำขบวน รถหนึ่งเจ็ดศูนย์ เข้าโค้งบางซ่อนมาแล้วนะ นะครับโอ้โหบึงมาเลย บึงมาเลย รอตรงนี้แหละครับ เสียงมาแรงมาก หนึ่ง สอง โอ้ สองร้อยนาทีนะครับ ก็เดินทางถึงสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์โดย ปลอดภัยนะครับ ผ่านสายฝนมาด้วยนะ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยพาทุกคนมารับชมรถสายใต้เสียเวลา เพียงเท่านี้สวัสดีครับ